เปิดภาพแรกก็สร้างเสียงฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องใหม่ของช่อง3ค่ายลูกของบริษัทกันตนาที่หยิบผลงานที่เคยเปรี้ยงปร้างของตัวเองกับช่อง7สีอย่างปิ่นอนงค์ที่นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชญามาสร้างใหม่ป้อนให้กับช่อง3โดยได้นางเอกหน้าสวยพรีมรมิดารับบทเป็นปิ่นอนงค์ประกบคู่กับเต้ยพงศกรร่วมด้วยโยเกิร์ตณัฐชาอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจะมีเสียงตอบรับที่ดีจากชาวเน็ตไม่น้อยแต่ก็แอบมีคอมเมนต์บ่นจากชาวเน็ตหลายคนเลยทีเดียวว่าละครรีเมคอีกแล้วเหรอนี่ไงวงการละครไทยถึงไม่ก้าวไปไหนสักทีโครงการแลกเปลี่ยนช่อง3รีเมคช่อง7ช่อง7รีเมคเพลงประกอบละครช่อง3ละครไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ เรื่องวงการละครไทยไม่ไปไหนเพราะมัวแต่รีเมคนี่เองทั้งช่อง3ช่อง7ช่องวันและช่อง8รีเมคกันทุกช่องแค่ปี 2022 มีละครรีเมคเป็นสิบๆเรื่องแล้ว